สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Leo Thutchet นะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการจัดเก็บ Lego ให้เป็นระเบียบนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ Leo ได้จัดเก็บ Lego ไว้ในกล่องนะครับ ซึ่ง Lego ทุกชิ้นก็จะมารวมๆกันนะครับ และพอเวลาจะหาก็จะหายากนะครับ แต่ถ้ามาเก็บในวิธีนี้จะหาง่ายกว่าและเร็วกว่ามากครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าสามารถซื้อแบบนี้ได้ที่ไหนนะครับ อันนี้เราซื้อมาจาก Home Pro นะครับ แล้วเขาก็จะมีกล่องแบบนี้ขายแยกต่างหากมาให้ด้วยครับ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับ เริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ชั้นแรกกล่องแรกกันก่อนเลยครับ กล่องนี้เราก็จะเก็บพวก Lego brick ที่เป็น2คูณต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น2คูณ4 2คูณ2หรือว่า2คูณที่เยอะกว่านั้นนะครับ ก็จะมาเก็บไว้ในนี้นะครับ ส่วนกล่องนี้เราจะเก็บ brick 1คูณต่างๆนะครับ ตั้งแต่1คูณ1ถึง1คูณ4นะครับ ถ้า1คูณ5ขึ้นไปจะอยู่อีกกล่องหนึ่งนะครับ ส่วนกล่องนี้จะเป็นกล่องที่เก็บทุกอย่างเกี่ยวกับรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคา ล้อหรือประตูนะครับ ส่วนกล่องนี้นะครับ เราจะเก็บ brick ที่เป็นแฟลตตั้งแต่1คูณ6ขึ้นไป ส่วนกล่องนี้นะครับ เราจะเก็บ brick ที่เป็นโครงสร้างต่างๆของตึกนะครับ จะมีโครงสร้างต่างๆเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นชั้นที่2กล่องที่1ก็จะเป็นแฟลตตั้งแต่1คูณ1ถึง1คูณ4นะครับ ส่วนกล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องที่เก็บเกี่ยวกับพวกชิ้นส่วนต่างๆที่ค่อนข้างจะ smooth นะครับ ส่วนกล่องนี้ก็จะเอาไว้เก็บ brick ที่มีตะปุ่มตะปำอยู่ข้างๆนะครับ ส่วนกล่องนี้นะครับจะเป็นประตูหรือกระจกที่เป็น กระจกแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นประตูหรือหน้าต่างที่ไม่มีกระจกนะครับ เรามาดูกันกับชั้นที่3นะครับ กล่องที่1กล่องนี้ก็จะมีพวกชิ้นส่วนพิเศษนะครับ ไม่เชิงพิเศษหรอกครับ จะเป็นชิ้นส่วนที่มันมีน้อยนะครับ ถ้าเอาไปใส่กล่องแยกก็จะ ไม่เต็มกล่องนะครับ ก็จะเอามารวมกันในนี้นะครับ ส่วนกล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องที่ใส่พวกชิ้นส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนกล่องนี้จะใส่พวกอุปกรณ์พิเศษต่างๆนะครับ อย่างเช่น พัดลม หรือดอกไม้หรือแก้วน้ำต่างๆนะครับ และกล่องนี้จะใส่ชิ้นส่วนที่เป็นเลโก้เทคนิคนะครับ ส่วนกล่องนี้จะใส่เลโก้ที่ต่อเสร็จแล้วแล้วเสียดายนะครับ ไม่อยากแงะออก เรามาดูกันกับชั้นที่4นะครับ ชั้นที่4นี้มันไม่ใช่ชั้นนะครับ เป็นกล่องครับที่ซื้อเพิ่มมานะครับ กล่องนี้ก็จะเก็บ เลโก้2คูณ4ขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่2คูณ5ขึ้นไปนะครับ จะยาวๆอย่างนี้เลยนะครับ กล่องนี้นะครับจะเก็บเลโก้ตั้งแต่2คูณ2ถึง2คูณ4เลยครับ อันนี้นะครับก็จะเก็บเลโก้ brick ตั้งแต่1คูณ4ขึ้นไปนะครับ ก็คือ1คูณ5ขึ้นไปนั่นเอง กล่องนี้นะครับเป็นกล่องสุดท้ายก็จะใส่พวกเลโก้ที่เป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือเป็นเพจใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นไงครับดูกันจบแล้ว การจัดเก็บเลโก้ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะอยากจัดแบบ Leo ก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนแปลงเป็นเล็กน้อยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็แล้วแต่ว่าจะจัดยังไงนะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ และคลิปต่อไปอยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับเลโก้ก็พิมพ์ใต้ช่องคอมเมนต์นี้นะครับสำหรับวันนี้ Leo Thutchet ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ